หลุยส์ เนรี่ต้องการสร้างประวัติศาสตร์ที่โตเกียวโดม โดยล่าสุดนั้นอดีตแชมป์โลก สอง พิกัดรุ่น ได้ออกมาแสดงขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองก่อนการขึ้นชกชิงแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์กับนาโอยะ อิโนอุเอะ ซึ่งเนรี่ได้กล่าวว่านี่จะเป็นสังเวียนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นไฟที่ใหญ่เพราะมีการชิงเข็มขัดถึง สี่ เส้น ผมอยากมาที่นี่นานแล้วครับ นี่จะเป็นโอกาสที่ดีของผม มันเป็นไฟสำคัญ มันจะเกิดขึ้นที่โตเกียวโดม เพราะสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ที่ทำให้ไมค์ไทสันยอดนักชกในรุ่นเฮฟวีเวทเคยพ่ายแพ้เสียสถิติไร้พ่ายมาแล้ว และในไฟนี้ผมก็ต้องการที่จะสร้างประวัติศาสตร์ที่โตเกียวโดม โดยการเอาชนะนาโอยะ อิโนอุเอะ ซึ่งในตอนนี้เขาก็ดูคล้ายๆกับไมค์ไทสันในตอนนั้น ผมจะเอาชนะน็อกนาโอยะ อิโนอุเอะ หลุยส์ เนรี่กล่าวสำหรับไฟที่ไมค์ไทสันเสียสถิติไร้พ่ายในครั้งแรก เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่โตเกียวโดมประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในครั้งนั้นไมค์ไทสันแพ้น็อกให้กับเจมส์ดักลาสในยกที่ สิบ นั่นเอง